อนนี้ได้เวลาที่จะนำคนฟังของเราเข้าสู่การรายงานพยากรณ์อากาศประจำวันค่ะ
ลูกทุ่งอินดี้นำเสนอข่าวพยากรณ์อากาศสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก
สวัสดีวันหยุดค่ะคุณพัชรีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณสวัสดีค่ะสวัสดีวันหยุดวันมาฆบูชาใช่ไหม
ใช่ค่ะมันมาฆบูชาเนอะแต่เราก็ทำงานเนอะ <laughs> เราก็มีอะไรตื่นเต้นตอนที่เราทดสอบเอ่อการนำเสนอพยากรณ์อากาศอีกช่องทางหนึ่งคือช่อง TikTok เนี่ยสัญญาณอินเทอร์เน็ตก็ปกติดีนะคะคุณพัชรี <laughs> น้องเขาเช็คฟังอยู่ปกติคุยได้ปกติพอเข้ารายการเท่านั้นสัญญาณอินเทอร์เน็ตล่มแล้วดิฉันก็เข้ารายการไม่ได้โอ้ยคุณแบบเป็นอะไรที่เออมันจะฉุกละหุกอะไรแบบนี้ซึ่งเกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะ <laughs> แล้วเราก็ยังหาเรื่องกันอีกสัญญาณอินเทอร์เน็ตล่มแล้วแบบเรายังหาเรื่องก็คือไลฟ์ในเพจอย่างเดียวไม่พอเรามาไลฟ์ TikTok เพิ่มอีกดูซิคนเรา <laughs> เออมันจะต้องทำงานยากกันเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะคะคุณพัชรีคะ
เพื่อความอ่าสุขใจของตัวเอง
ท้าทาย เพื่อความท้าทายหัวใจนี่เต้นเร็วเต้นแรงมากเลยบอกเมื่อกี้น้องเขาบอกว่าเมื่อกี้ก็ได้ยินพี่คุยกันนะแต่พอทำไมพอเข้ารายการปุ๊บทำไมสตรีมมิ่งมัน error connect มัน error โอ้ไม่ค่อยเป็นใจให้ดิฉันอ่า alert เลยนะคะที่คุณพัชรีบอกว่าได้ยินเสียงสุภาวดีแล้ว alert วันนี้ดิฉัน alert ไม่ค่อยออกเลยค่ะ <laughs> โอเคอ่ะคุยแบบหายใจโล่งอกเห็นพยากรณ์อากาศแล้วที่สำคัญคือในโปรแกรม StreamYard มันก็ error ไปด้วยไงพอพออินเทอร์เน็ตมัน error ใช่ไหมคะดิฉันก็ต้องมานั่งโพสต์เขียน wording ใหม่ก็ได้แค่นี้ค่ะพยากรณ์อากาศประจำวัน <laughs> เดี๋ยวค่อยไปเติมเนื้อหากันนะคะโอเคทักทายคนที่ชมไลฟ์อยู่ในเช้าวันนี้เริ่มกันที่แผนที่อากาศผิวพื้นเลยค่ะคุณพัชรีค่ะ
อ่าสำหรับวันนี้นะคะจะเห็นว่าจากแผนที่อากาศผิวพื้นนะคะก็มวลอากาศเย็นช่วงนี้ก็ได้อ่อนกำลังลงนะคะจะเห็นว่าค่อยๆอ่อนนะคะแล้วก็เริ่มมีอันนี้เพิ่มให้นิดนึงเริ่มมีหย่อมความกดอากาศต่ำสีแดงๆเนี่ยเพิ่มขึ้นซึ่งตัวนี้จะบ่งบอกถึงว่าลักษณะอากาศที่ตอนกลางวันเนี่ยจะเริ่มร้อนเพิ่มขึ้นนะคะเพราะตัวลักษณะของหย่อมความกดอากาศต่ำที่เราเห็นอยู่ทางไม่ว่าอยู่ทางจีนก็จริงแต่ว่าในส่วนของภาคใต้เราเอ้ยส่วนของประเทศไทยแล้วก็ภาคใต้เราก็จะตอนกลางวันก็จะเริ่มมีอากาศที่ที่ร้อนขึ้นนะคะที่สูงขึ้นเนื่องด้วยตัวตัวมวลอากาศเย็นที่มาจากประเทศจีนเนี่ยจะไม่ได้ลงมาปกคลุมทางด้านบ้านเราแล้วด้วยนะคะใช่
คุณคุณธนพรบอกว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีเสียงเตือนเพจไม่ค่อยมี connect เตือนเลยไม่มีสัญญาณเตือนเหรอคะทำยังไงดีคะคุณพัชรีแนะนำหน่อยในเพจอินดี้
หมายหมายถึงไม่เด้งเตือนใช่ไหมคะ
เตือนเตือนค่ะมันถูกปิดกั้นอย่างอย่างนั้นไหมคะ
อืม ไม่แน่ใจแต่ว่าใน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 ของหนูของหนูส่วนตัวเองยังเด้งอยู่นะคะ
เหรอ ยังเด้งอยู่
ของของเพราะเพราะว่าของพี่ต้องเป็นเพจของอินดี้แต่เพจศูนย์ยังยังเด้งปกติอยู่มีช่วงนึงแต่ว่าก็ มีช่วงนึงของศูนย์ไม่เด้งเหมือนกันแต่ว่าปล่อยไปสักพักเขาก็เด้งกลับมาเหมือนน่าจะขัดข้องทางด้านระบบเอง
อ๋อ
ของของเพจเอง
โอเค
ตอนนั้นไม่ได้ไปแก้อะไร
ค่ะคุณธนพรเดี๋ยวในช่วงพยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออกพอจะถึงพยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออกเนี่ยเดี๋ยวเราจะ เพิ่มช่องทางในการไลฟ์ในช่อง TikTok INDY FM ด้วยนะคะเข้าไปดูพร้อมกันได้เลยนะคะคนดูก็จะงงๆว่าอะไรของเขา <laughs> นะงงงงกันไปตามๆกันนะคะคุณธนพรคุณอวยชัยคุณพงศักดิ์นะคะดิฉันต้องทักคนที่ชมทางเพจด้วยเดี๋ยวมัวแต่ไปทักคนที่ติดตามทาง TikTok เดี๋ยวก็เป็นเรื่องอีกใช่ไหมคะเดี๋ยวก็หายกันไปอีกใช่ไหม <laughs> โอเค แบบอ่าโอเคพยายามพยายามเรียบเรียงสติตัวเองอยู่ว่าจะต้องทำอะไรยังไงบ้างคุณนาราสวัสดีค่ะต่อกันที่ภาพถ่ายดาวเทียมค่ะ
ในส่วนของภาพถ่ายดาวเทียมวันนี้ก็จะเห็นว่ามีเมฆนะคะบ้างบางส่วนนะคะไม่ได้มีเมฆเยอะมากนะคะก็กระจายทั่วทั้งภาคใต้แล้วก็จะเห็นว่าเป็นฝ้าฝ้าฝ้าเนี่ยเป็นลักษณะไม่ใช่ฝุ่น พี เอ็ม นะแต่เป็นลักษณะของเมฆชั้นบนนะคะซึ่งพอเป็นเมฆชั้นบนฝ้าๆแบบเนี้ยก็เป็นตัวตัวการก็ตัวการที่ทำให้อุณหภูมิอากาศกลางวันก็เริ่มเพิ่มสูงขึ้นเหมือนกันนะคะเหมือนกับเราเอาอะไรมาครอบไว้ดังนั้นอากาศ ก็จะโฟลว์ในชั้นบรรยากาศได้น้อยลงนะคะตอนนี้ก็เป็นสัญญาณอย่างหนึ่งนะคะว่าอากาศในตอนกลางวันของเราจะเริ่มสูงขึ้นนะคะค่ะ
อุณหภูมิจะสูงขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
<laughs> เห็นไหมดิฉันคิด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 ด้วยความรู้สึกตัวเองคุณธนพรบอกว่าใช่คิดเหมือนกันคือโมจะไปทักคนที่ดูทาง TikTok ไม่สนใจคนที่ชมทางเพจเป็นเรื่องเลยนะนะเซนเป็นเรื่องที่เรารู้สึกเราเซนซิทีฟเพราะฉะนั้นเราก็ต้องคีปคนฟังที่ชมอยู่ทางเพจด้วยนะคะคุณพัชรีนะ <laughs> แหมอยากจะแยกร่างเป็นสองร่างจังเลยคุณพัชรีอีกคนนึงแบบเป็นสีดำอีกคนนึงเป็นสีเออไม่ใช่ <laughs> โอเค ขอบคุณนะคะที่รู้สึกเหมือนกันอ่ะไปต่อกันที่ภาพตรวจอากาศด้วยเรดาร์ของสุราษฎร์ธานีค่ะ
วันนี้ก็ยังคงเป็นเรดาร์โซลาร์นะคะมีเห็นฝนบ้างกลุ่มฝนเล็กน้อยนะคะอยู่ทางด้านอ่าวไทยนะคะหน้าจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ซึ่งก็เป็นลักษณะของกลุ่มฝนฟ้าคะนองช่วงนี้ก็มีเกิดฝนฟ้าคะนองขึ้นได้นะคะในช่วงของหัวรุ่งแต่สายๆก็มีโอกาสที่จะสลายตัวหายไปก่อนจะตกถึงฝั่งนะคะดังนั้นฝนในโซนภาคใต้นะช่วงนี้ก็ถือว่ายังน้อยมากไม่ว่าจะเป็นภาคใต้ตอนบนแล้วก็ภาคใต้ตอนล่างที่จะเจอเรดาร์สถิติด้วยนะคะค่ะ
ค่ะต่อกันที่ภาพตรวจอากาศด้วยเรดาร์ของสทิงพระสงขลาค่ะ
อ่าซึ่งถ้าดูจากเรดาร์สถิงภาก็โซนภาคใต้ตอนล่างก็ไม่เจอฝนเหมือนกันนะคะช่วงนี้แล้วก็คลื่นลมก็ไม่ได้แรงด้วยนะคะค่ะ
เอาละค่ะ ตอนนี้ขออนุญาตออกจากหน้าจอของเพจนะคะ แล้วเราก็จะเข้าไปเชื่อม Connect นะคะของหน้าจอนะคะในในช่อง TikTok ของ Indy นะคะ ซึ่งตอนนี้ สาม สอง หนึ่ง อ่า เราเริ่มสตาร์ทในการไลฟ์นะคะ เมื่อสักครู่ตอนที่เราทดสอบ test test เนี่ย มีคนดูเรา ยี่สิบเก้า คน ตอนนี้เรามานำเสนอพยากรณ์อากาศของจริง จะมีคนมาดูเรากี่คนคุณพัชรีคะ เดี๋ยวรอคุณพัชรีเห็นสัญญาณของทางช่องขึ้นมาหรือยังคะ แป๊บหนึ่งนะคะ
เห็นแล้วค่ะ
เห็นแล้วนะคะ
เออตัว ตัว เดี๋ยวนะคะ
เห็นแล้วนะคะ
ตัว
โอเค อ่า
ตัวโอเคเจอแล้วค่ะได้
เจอแล้วนะคะ เข้ามาแล้วค่ะ
แล้วนะคะ
อืม ศูนย์เข้ามาแล้วนะคะ
โอเค
จอยแล้วด้วยค่ะ เห็นหน้าแล้วด้วย
เรียบร้อย
<laughs> สวัสดีในช่อง TikTok ของ INDY FM กันอีกหนึ่งครั้งนะคะ เรากำลังจะนำเสนอพยากรณ์อากาศของภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ คุณพัชรีคะ เริ่มเลยค่ะ
ค่ะในส่วนของภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะเช้านี้ก็ถือว่ายังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้าในหลายๆพื้นที่นะคะไม่ใช่แค่ตอนบนนะคะอย่างทางด้านเพชรบุรีประจวบชุมพรสุราษฎร์ลงมาจนถึงนครนะคะก็มีอากาศเย็นตอนเช้าได้แล้วก็ทางด้านสามจังหวัดค่ะปัตตานียะลาและก็นราธิวาสก็มีอากาศเย็นในตอนเช้าเพิ่มขึ้นได้ด้วยนะคะช่วงนี้แต่ ในอากาศในตอนกลางวันนะคะจะเห็นว่าเริ่มเพิ่มสูงขึ้นนะคะจากช่วงที่ผ่านมา สามสิบเอ็ด สามสิบสอง ตอนนี้เริ่มขยับขึ้นเป็น สามสิบสี่ นะคะก็อุณหภูมิตอนกลางวันก็อยู่ในช่วงของ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสก็จะเริ่มค่อยๆเพิ่มสูงขึ้นนะคะแล้วก็ในส่วนของฝนวันนี้น้อยมากนะคะก็น้อยกว่าร้อยละสิบของพื้นที่ค่ะ
ทักคนที่ชมทางช่อง TikTok INDY FM นะคะ มีคนเข้ามาดูตอนนี้อย่างรวดเร็ว เก้า คนเร็วมากนะคะ ขออนุญาตนะคะ เรากำลังนำเสนอพยากรณ์อากาศนะคะ ประจำเช้าวันพุธนะคะ วันนี้ สิบสอง กุมภาพันธ์ โดยว่าที่ร้อยตรีหญิงพัชรีประเทศนักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการ เผื่อว่าคนที่เข้ามาชมเห็นแต่หน้าคุณพัชรีและได้ยินเสียงคุณพัชรีจะได้ทราบว่าเรากำลังนำเสนอพยากรณ์อากาศอยู่นะคะ รายงานสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ เราไปต่อกันนะคะสำหรับพยากรณ์อากาศของจังหวัดสงขลาในเช้าวันพุธวันนี้ค่ะ
ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะจะให้ไว้ว่าไม่มีฝนนะคะมีแค่เมฆบางส่วนเท่านั้นนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเมฆชั้นบนซะด้วยซ้ำนะคะ
เดี๋ยวนะคะ ขอขออภัยคุณพัชรีภาพยังไม่สไลด์ในในจังหวัดสงขลายังไม่ได้สไลด์ไปอะค่ะ หน้าจอยังไม่สไลด์ คนที่ชมทาง TikTok
เหมือนตัวเฟซจะดีเลย์นิดหนึ่งนะคะ
สาม อ่าโอเค คนที่ชมทาง
ได้ไหมคะ
TikTok สามารถที่จะไปดูทางเพจอ่าโอเคมาแล้ว ดูทางเพจ INDY เอฟ เอ็ม หนึ่งเจ็ดเจ็ดห้า หาดใหญ่ไปพร้อมๆกัน เพราะว่านอกจากจะทางเพจจะได้เห็นหน้าอ่าแล้วเนี่ยคะ ก็จะได้เห็นภาพประกอบของเราไปพร้อมๆกันด้วย ทักทั้ง สิบเก้า คนที่ชมอยู่ตอนนี้นะคะ โอเค เริ่มกันใหม่ที่พยากรณ์อากาศของสงขลาค่ะ
สำหรับพยากรณ์อากาศของสงขลาวันนี้นะคะ ก็มีแค่เมฆบางส่วนเท่านั้นนะคะ แล้วก็อุณหภูมิกลางวันค่ะสำหรับตัวอำเภอเมืองนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบ องศาเซลเซียสนะคะ แต่ว่าในส่วนของทางด้านรัตภูมิหาดใหญ่คลองหอยโขงนะคะ จะอยู่ประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบสาม องศานะคะ ก็อาจจะสูงกว่าในโซนของอำเภอเมืองนิดนึงนะคะค่ะ
ค่ะ ไปต่อกันที่รายงานอุณหภูมิสูงสุดของภาคใต้เมื่อวานนี้ค่ะ
อ่าแล้วก็ในส่วนของอุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานวัดได้ สามสิบห้าจุดเก้า องศาเซลเซียสที่อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตค่ะ ในส่วนของภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ วัดได้ สามสิบสี่จุดหก องศาเซลเซียสที่อำเภอเมืองจังหวัดยะลานะคะ ซึ่งก็จะเห็นว่าในโซนของภาคใต้ฝั่งตะวันออกเราก็จะมีอากาศในตอนกลางวันเพิ่มเริ่มสูงขึ้นนะคะ เกือบแตะอากาศร้อนนะคะ อากาศร้อนก็คือ สามสิบห้า องศาขึ้นไปนะคะค่ะ
ค่ะ เกือบแตะอากาศร้อน สามสิบสี่จุดหก ที่อำเภอเมืองจังหวัดยะลาใช่ไหมคะ คุณพัชรี
ใช่ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ ทักทายคนที่ชมอยู่นะคะ ในเวลานี้ด้วยค่ะ เราไปต่อกันที่รายงานอุณหภูมิต่ำสุดภาคใต้วันนี้ สิบสอง กุมภาพันธ์ค่ะ
อ่าแล้วก็อุณหภูมิต่ำสุดเช้านี้นะคะ วัดได้ สิบเจ็ดจุดศูนย์ องศาเซลเซียสนะคะ ที่ตำบลหนองพลับ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ ซึ่งก็ภาคใต้ตอนบนนะคะ กับภาคใต้ตอนล่างก็ยังคงมีอากาศ เย็นนะคะ ในตอนกลางวันได้ เอ้ย ในตอนเช้าได้ด้วยนะคะ
เช้า อยากให้ช่องของเรามีคนดูพยากรณ์อากาศสัก สามสิบ สามสิบ ก่อนในวันนี้นะคะ ถึงไหมคะคุณพัชรี ขอให้ถึง สามสิบ นะ <laughs> ดิฉันก็มักน้อยค่ะ เอาหลักสิบไปก่อนนะคะ คุณพัชรี <laughs> มักน้อย อ่ะ เราไปปิดท้ายที่ปริมาณฝนสถานี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ดโมงเช้าเมื่อวานจนถึง เจ็ดโมงเช้าวันนี้ค่ะ
ในส่วนของฝนนะคะ ตั้งแต่เมื่อวานจนถึงเมื่อเช้านะคะ จะเห็นว่าไม่มีฝนตกเลยนะคะ หรือว่าไม่มีรายงานฝนเลยนะคะ ก็แต่เป็นช่วงนี้ฝนจะค่อนข้างทิ้งไปหลายๆวันอยู่เหมือนกันนะคะ
ค่ะ โอเค แตะ สามสิบ ไปเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้มีคนดูทาง TikTok INDY เอฟ เอ็ม ร้อย INDY เอฟ เอ็ม สามสิบเอ็ด คน คนที่ชมไลฟ์อยู่ตอนนี้มีข้อมูลอะไรอยากสอบถาม นักอุตุสามารถที่จะส่ง message เข้ามาสอบถามได้เลย ชมจากที่ไหน อยากจะคุยอะไรกับคุณพัชรีนะคะ คุณสามารถที่จะส่งข้อมูลเข้ามา อ่า สอบถามในขณะที่คุณชมไลฟ์อยู่ในเวลานี้ได้เลย ทิ้งท้ายค่ะ วันนี้พี่น้องชาวเรือชาวประมงนะคะ ทั้งสองฝั่งอ่าวไทยและอันดามัน สามารถออกเดินเรือได้ตามปกติมากน้อยแค่ไหนคะ คุณพัชรี
สำหรับทะเลเลยนะคะ ช่วงนี้พี่น้องชาวเรือชาวประมงสามารถออกเดินเรือได้ตามปกติ แล้วก็เป็นช่วงที่เหมาะแก่การเที่ยว วันนี้วันหยุดทำบุญเสร็จไปเที่ยวกันได้นะคะ ทั้งสองฝั่งทะเลกำลังสวยนะคะ คลื่นก็ไม่ได้สูงนะคะ สามารถเล่นน้ำได้นะคะ
ค่ะ
ฝั่งอันดามันอาจจะได้เปรียบนิดนึงนะคะ เพราะว่าเป็นลมพัดออกจากฝั่ง ดังนั้นทะเลจะใสกว่าฝั่งอ่าวไทยเล็กน้อย แต่ฝั่งอ่าวไทยก็สวยไม่แพ้กันค่ะ
ค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าจะใช้รถใช้ถนนจะขับรถไปไหนมาไหนวันนี้วันหยุดถนนอาจจะโล่งในบางจุดและในขณะเดียวกันก็อาจจะ ค่อนข้างคับคั่งในบางพื้นที่ด้วยเพราะฉะนั้นขับรถด้วยความระมัดระวังนะคะและนี่เป็นพยากรณ์อากาศประจำเช้าวันพุธวันนี้ สิบสอง กุมภาพันธ์ขอบคุณทุกคนที่ชมทางเพจ INDY FM หนึ่งศูนย์เจ็ดจุดเจ็ดห้า หาดใหญ่รวมถึงขอบคุณคนที่ชมทางช่อง TikTok INDY FM ด้วยนะคะ สามสิบสาม คนในเช้าวันนี้ตัวเลขโอเคนะคะเลขคู่กำลังดี <laughs> ไม่เยอะเกิน <laughs> ขออนุญาตขอบคุณนะคะเข้ามาชมกันได้ค่ะเราจะรายงานพยากรณ์อากาศสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกทุกเช้าวันนี้ขอบคุณคุณพัชรีนะคะขอบคุณมากสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะสามสิบห้าคนที่ชมอยู่ในเวลานี้ขอบคุณแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะฟังรายการต่อนะคะอยู่จังหวัดไหนอยู่ที่ไหนคลิกฟัง Indie ออนไลน์ได้ค่ะ indie dot on air dot one นะคะสุภาวดีจะอยู่กับคนฟังที่นี่ เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์เจ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ หาดใหญ่สถานีวิทยุกองทัพภาคที่สี่ค่ายเสนาณรงค์หาดใหญ่ทุกเช้าวันจันทร์ถึงศุกร์ เก้าโมงถึงเที่ยงเจอกันฟังออนไลน์ย้ำ indie dot on air dot one นะคะขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกคอมเมนต์ทั้งทางเพจด้วยนะคะ
ติดตามฟังข่าวพยากรณ์อากาศได้ใหม่ในครั้งต่อไปร่วมสนับสนุนโดยศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก ศูนย์ เจ็ด สี่ สาม หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หก ศูนย์